สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปลายทุกๆท่านนะครับสวัสดีย่ำค่ำๆครับพี่น้องตอนนี้บ่าวเอกมาที่นาครับเอา ยางนามาลงดินแล้ว มันเริ่มสีเหี่ยวแล้วครับมันหลายมือแดดหลายมือนะครับ ตั้งแต่สั่งมาว่าท่านมีฝนจักเถื่อพร้อมพรเมื่อคืน ฝนตกยาวแล้วครับจนเที่ยงสามโมงเช้าก็ยังบ่หยุดนะครับ บัดนี้ค่ำๆมัน บ่มีฝนแล้ว มันสิมามาอยู่ดอกก็เลยฟ้าวเอายางนามาลงดินครับ ทราบมันดินซุ่มตอนนี้ไปพี่น้องไปเบิ่งกันครับ แชบ หอดหน้าแล้วครับ ได้จากต้นบุตายไป มัน ตายไปเนี่ยก็มี มันตายบ่บุแต่ว่าใบมันเริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวนะครับต้นเหลือก็เหลือต้น ต้นแห้งก็แห้งเพราะว่ามันแดดหลายมือ เป็นอาทิตย์พุ่นเนาะ ก็เลยบ่กล้ามาลง บัดนี้ฝน มาแล้วเมื่อคืน ดินซุ่มแล้วบัดนี้ เลยไม่มีโอกาสเอามาลงแล้วครับ เบิ่งน้ำเต็มหน้าแล้วครับ เตรียมซาแล้ว ผักตบ เอามาลงมานะเอามาจะซาลูกพุ่น เกิดแล้วล่ะ กระจายกันอยู่ <laughs> พูดเลยอยู่ต้นหนึ่ง มามุมนี้สลายลมมันอยู่ทางนี้นะครับ โอ้ผลสิปลูกอยู่ดอกจัก หนึ่งสองสามสี่ต้นเนาะ อีกสี่ต้นอยู่ดอก เชื้อยางไอ้ยางนาเชื้อเห็ดละโงกนะครับ บางนี้มันเป็น ดินที่ค่อนข้างสิเห็ดออกง่ายว่ะ ก็เลยคิดว่าเห็ดละโงกมันต้องออกง่ายแน่เลย เรื่องที่ดอก เห็ดเพาะเดี๋ยวนี้ เนี่ยเห็นบ่ มัน เป็นดินแบบใดบุเห็ดออกง่ายง่าย มีอีกบ่ ใส่พี่น้องเบิ่งว่ามันเห็ดเพาะเกิดง่าย แม่นบ่นั่นโอ้ยแม่นแบบ เออแม่น เน่าแล้ว มีอีกบ่ ดีเห็ดเพาะตัวนี้ คักๆเลยครับ เห็ดเพาะ อันนี้เห็ดหยังเห็ดเบื่อติ นี่ละมันดินเห็ดออกง่ายก็เลยคิดว่าอู้คันยางนามาปลูกเสื้อเห็ดละโงกเดี๋ยวมันก็สิออก ได้ดีอยู่ อ่ะไปพี่น้องเดี๋ยวผม เริ่มลงมือขุดหลุมก่อนเพราะว่ามัน จะค่ำแล้วมันจะไม่เห็นหงนะครับ มันจะบ่มีแสงนะครับเดี๋ยวขุดหลุมก่อนพี่น้อง เอาละครับเรียบร้อยแล้วโอ้เกือบบ่ทันแสง ยี่สิบห้าต้นทั้งขุดทั้งอันนี้ เกือบไม่ทันแสง นี่ครับ ยี่สิบห้าต้นฟังนี่ยี่สิบเป็นแถว คู่มา เรียงมาสิเลยครับ ปล่อยช่องทางกลางไว้ เดี๋ยวสิหดอยู่ ฝ่าท้ายก่อน มันจะบ่ทันแสงครับอันนี้เล่น ที่ แจ้งที่สุดแล้ว ตะไคร้เกิดแล้วครับแต่ว่า ต้นขี้เหล็กน่าสิรอดเป็นบางต้น พอมาปลูกล่าสุดมัน อุ้ยฝนอีกเลย ฝนเงียบหายไปเลยครับ วันนี้เอายางหน้ามาปลูกช่วงฝนพอดีแหละฝนมามือแรก ช่วงนี้ก็ ฝนสีเลี่ยงกันหลายมืออยู่ครับ ฝนมาเมื่อคืนก็เล่นนำมานำเลยยำมานี่นะครับ นี่รอที่ดอกทางนี้ หนึ่งสอง ครับสาม สี่ท่านได้เก็บขยะอยู่เดี๋ยวหดก่อน นี่ห้าครับ ซุ่มซุ่มดินซุ่มซุ่มหก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่ สิบสามนี่ใบมันแห้งๆเลยมันมาบ่ถึกฝน สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะ ฟังผลเอาต้นแบบหลอดแล้วบ่หลอดแล้วไปปลูกห้าต้น ยี่สิบห้าต้น รู้เสียงนกตุ่มไหม ตะไคร้กะ เขียวแล้วครับ มีใบเขียวขึ้นแล้ว มาคำบดแสงหมดแล้ว นึกว่ามันสิบ่มืดไปปะนี่ ครึ้มฝนนำครับ ขอมันสิมืดไว้ อีเดียขี้เล็ก เห็นแล้วคนล่างๆ อันนี้ดิ อันนี้น่าสิตาย โอ้ยพี่เอาบ่แม่น โอ้ยพี่ นี่ <laughs> ขี้เหล็กครับรอดเยอะ ฝนมาแล้วมัน อึดถึกทนอยู่ ที่ใส่อีก ขี้เหล็กขี้เหล็ก รอดจักสองสามต้นก็ได้ดอก ต้นคูณเดี๋ยวค่อยเอามาปลูกเสริมใหม่ พอได้เศร้าห่ม นี่ดิ อืม ยังเหลือความเขียวอยู่ขนาดสิรอดนะครับ ขี้เหล็ก โอ้ยเห็นบ่เล่นนี่เบิ่งบ่ได้เลย มืดไปเลยครับ เหลือเล่นเดียวแหละที่มันแจ้งอยู่ อืมขี้เหล็กกันได้เนี่ยเนาะมันบ่ทัน กันได้เป็นบางส่วนของดินที่มันไหลลงมันบ่ทันได้แตกก่อ แตกก่อมันน่าสิกันได้หลายกว่านี้ แต่ดีกว่าบ่เฮ็ดหยัง เออเออเออ หมดมันขึ้นคู่ซะ นี่ กระเดาสะเดาบ่ได้ปลูก เลนแคบไม่ได้ครับพี่น้องเด้อมัน มืดโอ้นี่ดิ หลอดอยู่ อันนี้ต้นเลย ขี้เล็กหรือคูน แนมโดยตาแนมบ่เห็นครับ คูนมา ต้นคูน นี่ต้นคูนหลอดแล้ว แม่นแม่น คูนหลอดกับแก้วละ คูนต้นหนึ่งอยู่นี่ หาบ่เห็นเอาหญ้าคุ้มบ่ อืมหญ้าคุ้มไปแล้วครับ อันนี้ขี้เหล็ก ขี้เหล็กเหลือ คูน ตายบ่หญ้าคุ้ม เว้นออกมืดครับ หมดแสงแล้ว เดี๋ยวสิหดแบบมืดๆนี่แหละ เอาน้ำใส่ถุงหด หอบ ได้เหงื่อเลยครับออกกำลังกาย เอาโอเคพี่น้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจังมาเบิง มือหลัง ให้ฝนหึ่มๆลงอีกกัน รู้สึกร้อยมายังมือเสาอยู่หรอก มาเบิงเขาเนาะเมื่อกี้มาบ่ได้เบิงเขาเลยก้มหน้าใส่ต้นยางหน้าอย่างเดียว โอเคครับเจอกันใหม่ครับอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับรดน้ำก่อนครับ